ท่านผู้ชมคะเราคงจะเคยได้ยินนะคะว่าที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยค่ะจะมีศาสนสถานแห่งหนึ่งนะคะก็คือที่วัดห้วยปลากั้งซึ่งจะมี ความวิจิตรงดงามอลังการนะคะ แต่ว่าหลายท่านก็ยังไม่เคยได้มาเลยยังไม่เคยได้ชมด้วยตนเองเลยนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะมาค่ะดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปพบกับศาสนสถานนะคะและไฮไลท์ของวัดห้วยปลากั้งไปดูกันว่าข้างในเนี่ยมีอะไรยังไงกันบ้างนะคะตามมาเลยค่ะ
เจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรขนาดใหญ่ที่แกะสลักด้วยไม้จันหอมตั้งสูงเด่นเป็นสง่าอยู่กลางพบโชคธรรมเจดีย์นักท่องเที่ยวหรือผู้แสวงบุญที่เดินทางมาที่นี่ก็มักจะเข้ามาสักการะขอพรให้ช่วยคุ้มครองปกปักรักษาให้ประสบความสำเร็จในทุกประการให้ปลอดภัยจากอุบัติภัยทั้งหลายทั้งปวงและก็สมหวังในสิ่งที่ตนเองพึงปรารถนา ถ้าเผื่อว่าท่านผู้ชมเดินขึ้นไปที่ชั้นสองและชั้นสามก็จะพบความงดงามขององค์เจ้าแม่กวนอิมที่แกะสลักด้วยไม้ปางต่างๆแตกต่างกันออกไป ถ้าเดินไปชั้นที่สี่นะคะก็จะพบกับหลวงพ่อพระพุทธโสธรจำลอง ในส่วนของชั้นที่ห้าก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมปางพันมือที่หาดูได้ยาก ชั้นที่หกเป็นหลวงปู่โตพรหมรังสีและหลวงปู่ทวดในชั้นที่เจ็ดจะมีพระพุทธรูปปางนาคปรกถือว่าเป็นชั้นสวรรค์ดาวดึงส์ปกป้องคุ้มครองปฐพี ในชั้นที่แปดจะเป็นพระสังฆจายหรือพระศรีอริยเมตไตรเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยประทานทรัพย์ประทานพร ส่วนในชั้นที่เก้าก็จะเป็นพระอิศวรที่ตั้งอยู่ชั้นสูงสุด นักท่องเที่ยวกับผู้ที่มาแสวงบุญนะคะก็มักจะเดินทางมาที่เจดีย์แห่งนี้ก็จะเข้ามากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามชั้นต่างๆเพื่อให้สมดังปรารถนา ถัดจากพบโชคธรรมเจดีย์ก็จะเป็นพระอุโบสถสีขาวที่ทางขึ้นเป็นบันไดนาค พระอุโบสถนี้นะคะก็จะมีลวดลายปูนปั้นทั้งหลังภายในประดิษฐานองค์พระประธานสีขาว และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนต้องมาสักการะก็คือองค์เจ้าแม่กวนอิมขนาดใหญ่มีความสูงประมาณ เจ็ดสิบเก้า เมตร ถ้าเผื่อเทียบก็เท่ากับตึกสูง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ชั้น ตั้งอยู่บนเนินมองดูเป็นสง่านะคะ ภายในองค์เจ้าแม่กวนอิมก็จะมีชั้นต่างๆที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับองค์ท่าน ทำด้วยปูนปั้นที่วิจิตรงดงาม
พลังของชาวพุทธที่ร่วมใจกันบริจาคเนี่ยสร้างสิ่งที่เป็นศาสนาวัตถุจะเป็นอุโบสถก็ดี เจดีย์ก็ดีหรือเจ้าแม่กวนอิมก็ดีมันบ่งบอกถึงความเป็นพุทธศาสนาและบ่งบอกถึงความยั่งยืนของพุทธศาสนาบ่งบอกถึงความมั่นคงและความสามัคคีของชาวพุทธที่ร่วมใจกันบริจาคขึ้นสร้างแบบนี้นั้นฉะนั้นการทำศาสนาวัตถุ ขึ้นในที่นี้ก็จะมีศาสนธรรมศาสนทายาทและศาสนพิธีเข้ามาร่วมด้วยก็หมายถึงคนก็จะหลั่งไหลเข้ามารวมกันที่วัดนี้ก็จะได้ฟังธรรมะไปด้วยจะได้ศาสนพิธีไปด้วยจะได้เข้าถึงพุทธศาสนาได้มากๆขึ้นในหลายๆคนซึ่งเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนไปลำพังหลวงพ่อเองก็ อายุมากขึ้นเรื่อยๆก็จะล่วงลับดับขันลงไปแต่ศาสนาวัตถุที่เราสร้างนี้เชื่อกันว่ามีอายุยาวนานหลายร้อยปีอย่างน้อยเราก็สืบทอดไปหนึ่งร้อยปีจบ ปลักหักพังลงไปพระรูปใหม่ก็จะสืบทอดต่อไปให้ยาวนานถึง ห้าพัน ปีก็แสดงถึงว่าความมั่นคงของพุทธศาสนาที่มีความยิ่งใหญ่อลังการของพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนอย่างมั่นคงและแน่นแฟ้น
แน่นอนค่ะว่าวัดที่มีความงดงามและเป็นที่พึ่งทางใจแห่งนี้ก็ย่อมมีคนอยากที่จะร่วมบุญด้วยนะคะ เมื่อทางวัดได้มีศาสนสถานแล้ว หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพบโชคท่านก็ได้พัฒนาต่อไปในการช่วยเหลือด้านศาสนาสงเคราะห์สำหรับเด็กกำพร้า คนชราผู้ยากไร้ และผู้เจ็บป่วย จะเป็นยังไงติดตามได้ในตอนหน้านะคะ